สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแวนดี้จะมา unboxing นะคะ จอยของ Nintendo Switch นะคะ Omelet Wireless Gaming Controller นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามา unboxing ของข้างในพร้อมกันดีกว่า โอเคค่ะ อันนี้นะคะก็คือ Joy Omelet นะคะ Wireless Gaming Controller นะคะของ Nintendo Switch ตัวนี้เนี่ยเป็นสีขาวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเขามีด้วยกัน 2 สีนะคะ ก็คือสีขาวแล้วก็ส่วนอีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินคล้ายๆกับตัว Nintendo Switch อันนี้เลยนะคะเรามาพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกบ้างนะคะ ตัว Omelet อันนี้เนี่ยรูปลักษณ์ของเขานะคะ ข้างนอกดูสวยหรูนะคะ แล้วก็ใหญ่จับถนัดมือนะคะสำหรับคนที่มือใหญ่แวนดี้คิดว่าจับเนี่ยน่าจะถนัดมือเลยแหละนะคะ แล้วก็ส่วน ข้อดีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าตัวนี้นะคะเป็นที่ชาร์จก็คือเราสามารถเล่นไปชาร์จไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของเขา แล้วถ้าเกิดพูดถึงเรื่องวัสดุนะคะ วัสดุของเขาเนี่ยตัว Omelet นะคะ เนี่ย พลาสติกของเขาเนี่ยแวนดี้รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยแบบแข็งแรงเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็พวกปุ่ม พวกปุ่มต่างๆเนี่ยก็ดูแบบก้องก้องแก๊งแก๊งนิดนึงนะคะ แบบ คือ feeling แบบเรากดแล้วมันไม่ค่อยหนักแน่นนะคะ ซึ่งถ้าเกิดให้แวนดี้เปรียบเทียบกับตัวนี้นะคะ จอยอันนี้ที่เขาแถมมากับตัว Nintendo Switch เลยเนี่ย ขนาดตัวนี้เล็กกว่านะคะ แต่ปุ่มของเขาเนี่ย ตอนที่เรากดเนี่ย เขาให้ความรู้สึกแบบ หนักแน่น แล้วก็ ขณะที่เราจับจอยเนี่ย ความรู้สึกเนี่ยมันรู้สึกแบบ มั่นคงอะ รู้สึกแบบ balance ได้ดีกว่า ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ให้ความรู้สึกดีกว่าหนักแน่น แล้วก็ balance ดีกว่า นะคะ ทั้งที่ขนาดของเขาเนี่ย ไซส์ของเขาก็เล็กกว่าตัวนี้ด้วย สายชาร์จนะคะ ของตัว Omlet นะคะ ตัวนี้เนี่ยดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่ต้องใช้ขาตั้งนะคะ สามารถตั้งได้เลยนะคะ ตั้งแบบนี้ได้เลยนะคะ ตั้งได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้ขาตั้งนะ แล้วก็ อย่างที่บอกไปก็คือสามารถชาร์จไปเล่นไปเลยนะคะ อันนี้คือข้อดีของตัว Omlet เลย อ่ะ แวนดี้จะลอง test กับตัวเครื่อง Nintendo Switch เลยนะคะ ดูซิว่า ความ balance เนี่ยแตกต่างกันไหม อ่ะ นี่นะคะ Nintendo Switch นะคะ แวนดี้จะลอง เอาจอย Omlet ใส่เข้าไปเลย อ่ะ อู้ อู้ใหญ่มากเลยอ่ะ นี่นะคะ พอเวนดี้เอาจอยนะคะ มาใส่กับตัวเครื่อง Nintendo Switch เนี่ย รู้สึกแบบจับถนัดมือมากขึ้น แล้วก็ความ balance ของเขาเนี่ย รู้สึกแบบ หนักแน่นขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าคือตัวเครื่อง Nintendo Switch เนี่ย หนักอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวจอยของ Omlet เนี่ย น้ำหนักนะคะ ค่อนข้างเบา แล้วก็พอมาประกบกันแล้วนะคะ กับตัวเครื่องก็เลยแบบ รู้สึก ให้ความรู้สึก balance ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ จากตอนแรก <laughs> แล้วก็จับถนัดมือด้วยนะคะ จริงๆ จับถนัดมือนะคะ แบบนี้ใช้ได้เลย แวนดี้ว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้นะคะ ใช้เดี่ยวๆเนี่ย อาจจะรู้สึกไม่ดีเท่ากับตัวนี้ใช้เดี่ยวๆ มุมมองเนี่ยรู้สึกแบบสบายตามากขึ้นด้วย รู้สึกแบบ กดง่ายอะนะคะ โอเคเลยนะคะ Omlet นึกว่าจะ fail แล้ว Omlet โอเค เบื้องต้น Omelet นะคะ ก็กับ Nintendo Switch ตอนนี้ก็ใช้งานด้วยกันได้ดีนะคะ จับถนัดมือนะคะ จับแล้วเนี่ยมีความรู้สึก balance ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ โอเค จะใช้ดีมากน้อยแค่ไหนเนี่ย แวนดี้ว่าต้องไปลอง test นะคะ ไปลองเล่นเกมกันดีกว่า นะคะ Omelet รอดแล้ว <laughs> ไปลองเล่นเกมกันค่ะ
この俺を止めようとて無駄よ。お相手いたす。
ได้เหรอ